สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เปิดให้จองแล้วนะครับ เป็นทางการแล้วนะครับ 390,000 บาทนะครับ สดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับ ผ่อน 24 เดือนไม่มีดอกเบี้ยนะ ตอนนี้ก็เตรียมปรับเคลียริ่งปรับถมพื้นดินให้นะครับ ของลูกค้าเซตนั้นก็มีจองไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดให้จอง ก็มีลูกค้าหลายท่านแวะเวียนเข้ามาชมแล้วก็จับจองกันไปหลายแปลงแล้วนะ เนื้อที่ 100 ตารางวากำลังดีครับนี่เลย หน้ากว้างอยู่เบื้องต้นอยู่ประมาณสัก 20 เมตรได้นะ หน้ากว้างสวยๆเลยครับ เป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ แล้วตรงนี้ถนนยกเป็นสาธารณะกว้างมากนะครับ 8 เมตร โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาขยายเขตผ่านหน้าแปลงเข้าให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฟรีค่าโอนภาษีให้ด้วยนะโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ พิกัดตรงนี้จะอยู่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ วิวเขาสวยมากเห็นไหมครับนู่นเลย ทั้งหมดจะเป็นวิวเขาแบบ 180 องศาเลยนะ จากตรงนี้เข้าตัวเมืองนะครับ อยู่ประมาณสัก 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็จากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนเนี่ยครับ มีเพื่อนบ้านนะเยอะแยะเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนใกล้ตัวเมืองนะครับ สดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับ เริ่มที่ 390,000 บาทนะครับ 100 ตารางวานะ สนใจติดต่อเข้าเยี่ยมชมโครงการนะครับ 0659098115 นะครับ ติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยได้เลยนะ เบอร์ผมจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรเร่งด่วนเลยก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ